สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ช่องลุงจงป้าเสริมครับ
ค่ะมื้อนี
ได้
้ไปตลาดนัดมา
ครับ
จ้าไปตลาดนัดไปเดินตลาดนัด บัดที่นี่ก็ได้ผักแป้นมาจ้าผักภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นผักแป้นเนาะ คนไทยเพิ่นสิเอิ้น
นก
ผักกุ้ยช่าย นี่เด้อจ้า
ครับ
ซื้อมา3 กำกำละ10 บาท
เอามาเฮ็ดหยังครับป้าเสริมมื้อนี้
มื้อนี้ เอาสิเอามา คั้นส้มจ้าคั้นส้ม
ขั้นสม ขั้นสมผักแป้น
แม่นคั้นส้มผักแป้นไว้จะกินกับป่นปลา
ครับ ครับ
จ้าเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้า
ครับ
ขั้นตอนแรก เราก็เอามาเลือกออกเลือกที่มัน ใบเหลืองๆ เอามาปาดเครื่องเลยจ้าปาดเครื่องเลย ขั้นตอนต่อไปก็ เอาเกลือใส่เลยจ้าเกลือใส่ไปเลย มือกะล้างให้สะอาดเด้อจ้าล้างทำความให้สะอาดทำความสะอาดให้ดีๆ ต่อไปเราก็มาคั่นเลยจ้า เอาเกลือใส่อีกจักหน่อยเนาะจ้าเพราะว่ามันบ่พอเกลือเดี๋ยวมันสิเน่า ตอนเฮาคั่นได้ที่แล้วก็ เฮาไปล้างน้ำขมออกแล้วก็เฮาก็มาปรุงอีกทีหนึ่งเด้อจ้า ขั้นตอนต่อไปก็มาล้างน้ำขมมันออกเด้อจ้า ล้างน้ำขมมันออก
ปั้นให้มันจืดเลยบ่ครับ
ปั้นให้มันจืด ปั้นให้มันจืดเลย
ได้สามปั้น
จ้าขั้นตอนต่อไปก็ สิเอามาปรุงเลยเด้อจ้าทีนี้ มาปรุงแล้ว นี่กะ เอาเกลือใส่อีกรอบนึงแล้วจ้าเกลือใส่อีกรอบนึง แล้วก็เข้าคลุกเข้าให้เข้ากัน รสชาติสิได้ ออกมาแซ่บๆ สูตรนี้บ่ใส่ผงชูรสเด้อจ้าใส่แต่เกลือกับ น้ำข้าวมา กับข้าวนึ่งอะจ้า มันจะได้สมๆสิแซ่บ ค่ะขั้นตอนต่อไปก็เอาน้ำข้าวมาเด้อจ้า
น้ำเข้ามานี่คือน้ำซาวข้าว
น้ำเซาข้าวจ้า น้ำมันสิออกสีดำนิดนึงเพราะว่าเอาข้าวเหนียวดำ มาจ้า ขั้นตอนต่อไปก็เอาข้าวใส่จ้า ใส่ผสมน้ำ เข้าให้เข้ากันเด้อจ้า
ขั้นตอนนี้ต้องชิมอีกบ่ครับเนี่ยป้าเสริม
ซีมจ้ะซีมว่ามัน พอดีบ่ คันบ่พอดีก็ ต้องเติมเกลืออีก คันใส่เกลือหลายมันก็สิเค็มคันใส่หน่อยมันก็ สิเน่าจังซี้นะ ต้องใส่ต้องปรุง รสให้มันพอดี ต้องซีมเบิ่งพร้อมจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ซีมเบิ่งดูฮะนี่ ซีมเบิ่งดูว่ามันพอดีบ่ พอแล้วพอแล้ว เอาใส่กระปุกเลย ใส่กระปุกเลยจ้า เอามือกดๆลงไปนะจ๊ะ กดๆลงไป ปิดฝาให้แน่นๆด้วยจ้า
อีกจักมื้อบัดนี้จั่งสิเป็นส้มผัก
กะ ขั้นตอนแลงมื้ออื่นตอนแลงก็กินได้แล้วจ้า หน้าตาเป็นจั่งซี้เด้อจ้า เดี๋ยว
มันเป็นจั่งว่าเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะว่าอีกมื้อหนึ่ง
จ้า
เป็นส้มผักเสี้ยนนะส้มผักแป้น
สมผักแป้น
ครับ อีกมื้อหนึ่งจั่งมาเบิ่งกันเนาะครับว่ามันสิเป็นจั่งใด
เป็นสมผักแป้น